บีทพี่มีข้อสงสัยนะครับ
ครับผม
มีบัญชีแบบไหนที่ไม่ติดประกันวงเงินไหม
อื้อฮือ ถ้าหากว่าถามว่าบัญชีไหนที่ไม่ติดประกันวงเงินไหม ผมคิดว่าตอนเนี้ย ณ ตอนนี้เลยนะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็จะเจอปัญหาการประกันวงเงินนะครับ พี่ ๆ อาจไม่เจอตั้งแต่แรกเริ่มนะครับ แต่ว่าพอทำโฆษณาไปสักพัก พี่ก็จะเจอปัญหานี้นะครับ ก็หลัก ๆ เลยนะครับ มันเป็นปัญหานะครับของตัวระบบฟังก์ชันของ Facebook เลยนะครับ การประกันวงเงินนะครับ ผมต้องบอกก่อนทุกบัญชีนะครับที่ทำโฆษณานะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเจอปัญหาการประกันวงเงินทุกบัญชีครับผม
คือพูดได้ง่ายแหละยังไงพี่ก็ต้องโดนจะช้าหรือไวถูกปะ
ถูกต้องครับ
เออมันเป็นปัญหาที่ค่อนข้างจะจุกจิกเนาะไอ้เรื่องการวงเงินเนี่ยนะครับผมจุกจิกชิบหาย
ใช่ครับ
แล้วมันทำให้โคตรแบบสมมุติว่าพี่กำลังขายของดีๆเลยนะเอ้าการวงเงินเฉยนะครับผมประมาณนี้เออโคตรเซ็งเลยเนาะประมาณนี้ฉะนั้นพี่คนไหนที่ดูคลิปนี้นะครับแล้วโดนประกันวงเงินนะขอให้เข้าใจจุดนี้ครับว่ามันเป็นกฎของ Facebook ไปแล้วถูกไหมครับบีท
ถูกต้องครับ
อืมโอเคครับ